เผาหนังควาย หนังควายน้อยครับ ปาดโธ่ โธ่ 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 แล้วทีนี้มันก็จะต้องขุดนะ ถ้าเกิดว่าคนในยามอยู่บ้านนอกมานะครับ ก็เคยกินหนังควายเผาครับ สะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างก็กินนะ นี่เห็นปะ เนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กินหังอยู่อ่ะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าวค่ะ เนี่ย นะครับ <laughs> หนังควาย หนังควายน้อยเนาะ เพราะว่าพี่น้องอีกก้อก็ อีกก้อเขามาให้ แล้วก็มันลองเผาดู ต้องเผาสองข้างมันถึงจะแซ่บครับ ขุด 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 ว่าเผาเสร็จแล้ว ตอนยังไม่เผาก็เอามาหนังปอดมีในถุงลูกยิ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าเผาแบบนี้เสร็จนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ ตอนยังไม่เผานะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะมีขน จะมีอะไรด้วย ถ้าเกิดว่าเผาเสร็จแล้วก็ขุดๆ เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นปะ หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ย มาปะปุง เอ้ย หนึ่ง สอง สาม อย่าเปรี้ยว ได้กินน้ำจิ้มมาแล้ว ถ้ายังไม่ขุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มืดนิดนึงครับพี่น้อง นี่ได้ชัดนิดนึง แล้วก็ต้องขุด อร่อยอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆ กับว่า ประเทศไทยเขาได้หมักลำใช่ไหม แต่อันนี้เขาจะหมักขมิ้นนะครับ หมักขมิ้นแล้วก็เกลือแล้วก็ชูรสแค่นั้นเอง ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเผาอีกนะครับเนี่ย ให้มันบ่ชัดไปนะ อ๋อ ตักน้ำจิ้มฮะ นี่ อันนั้นคือเป็นน้ำจิ้มข่า อันนั้นเป็นน้ำจิ้มข่าอ่อนนะครับ แล้วก็กระเทียม เดี๋ยวมนจะลองกินดู ลูกยิ่งกิน กินได้ดู กินช่วยดู เดี๋ยววันนี้มนก็จะเข้าไปในเมือง สุดยอด มาชนกัน ลองชน แล้วก็ที่บ้านหลังเก่านะครับ อยู่บ้านนอก มนมาทำงานแล้วก็มนก็เลยได้มาดู ว่าก็ถ่ายคลิปให้ดูครับ ไปเลย นี่ แม่มีสอแสงนะครับ สอแสงไปในเมืองกับแม่เขามั้งวันนี้ น้องลิ้นเขาอยากจะสอนภาษาจีนนะฮะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีข้าวยาม ยังไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ว่ามนว่ามันยัง เขาเรียกว่าอะไร เพื่อนเขา ตอนแรกมนก็ให้เขาสอนนะ แต่ว่าเพื่อนเขาอะขึ้นสูง เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นสูงแล้วอะไรเงี้ย เขาก็เลยอายเพื่อนแบบว่า ไม่เป็นไรดีกว่า ไม่ต้องสอนละ แล้วก็รอเขาเปิดเทอมแล้วจะสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาพม่าอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้อยู่กับน้องน้ำอุ่นในเมืองนะ กะมาส่องนั้นได้ดูครับ เฮาปันนาพี่น้องเฮาดูเมื่อวันนี้ เมื่อวานมนก็ไปขุดหอยมา แล้วก็เอาตะกร้าสีเขียวขึ้นมาแหม มะนาวยักษ์ครับ อันนี้คือมนก็อยากให้ถ่ายพี่น้องดูว่ามัน เนี่ยหอยที่มนทำแบบว่าทำก้อยหอยนะครับ เห็นปะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ ถ่ายรูปได้ดู หอยตัวเนี่ย เนี่ย นี่เป็นหอยโข่งหอยนานะครับ แล้วมนกับบ่าวปัง บ่าวปังเขาจะไปอะไรนะ ไปขุดขี้เว้านะครับ นี่ มนไปขุดมาแต่ละลูกเนาะ หอยเวลานี้มันจะอ้วนมากๆ แล้วก็มันจะไม่มีขี้ดินอยู่ข้างในด้วยเนาะ เขาเรียกว่าหอยจำชินอะไรอย่างเงี้ย ภาษาไทย ภาษาไทยนะครับ เห็นป่ะ แล้วก็เอาไปจี่ก็ได้นะ หอยพวกนั้น แต่ว่าลิ้นมันแข็งมากเลย หากินยาก หาได้หอย ชึบ นี่ เอ้า อันนี้ขุดยา นี่ บ่สับยา แต่วันนี้ เดี๋ยวต้องรีบต้มนะ ถ้าไม่ต้มมันก็จะเน่านะคะพี่น้อง เฮ้ย หันหน้าสุลา ที่ไหนก็หันเนาะ โอเคครับ ทีนี้มนก็จะออกไปหาขี้เว้ากับบ่าวปัง เราไปติดตามกันดูว่าจะได้ไหมนะครับ บ่าวปังแล้วก็บ่าวปันไปด้วย เอาขึ้นมาขึ้นนะ อันนี้พี่น้องเชียว มากินเที่ยว เที่ยวไปตามทางนะครับ ไปหาขี้เว้านะฮะ ตอนนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> ว่าเมื่อวานไปอะไรนะ ไปงานศพเขามา ก็เลยยังไม่เปลี่ยนชุด มาดึกมากเลย ไม่ใช่งานศพหรอก งานแบบว่าทำบุญย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าศพว่าเขาก็เอาไปฝังไปแล้ว แล้วก็เรื่อยๆ เขาก็ทำบุญย้อนหลัง แล้วก็เขาก็เล่นแบบว่าไฮโลเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มันไม่แปลก มันก็ไปดูเฉยๆ นะฮะ สำมะโนครัวเรือน ไม่มีคนอยู่ ไม่มี มันไม่ได้อยู่อ่ะ มันก็เลยรกๆ นิดนึงนะคะพี่น้องเนาะ ในตรงนี้ก็มาปัดกวาดเช็ดถูเอา โอเคครับ เราไปกันเลยนะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ถ้ารักมนชีวิตคนไตต่างแดนก็เนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะส่งให้เมนูเนาะ